ดูเหยียบขาพี่ขาไม่ไม่ พี่เขาก็เจ็บไปเหยียบอย่างนั้นน่ะเราตัวเบาที่ไหนล่ะ ดูดูดูทำเข้าดูดู ดู สวัสดีครับ สวัสดีครับผม หืม สวัสดีครับ ดูพี่รุ่ง อุ๊ยอุ๊ย ขอปีนหน่อยครับพี่รุ่ง ดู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 ค่ะ ตาเอ๋ตาเอ๋ ว้า ดูดูทำท่าเขา อ่า จะขี่คอพี่รุ่งแล้วลูกขึ้นไม่ได้เหรอ ดูพี่รุ่งจะชอบด้วยนะพี่รุ่ง ลมเย็นๆใช่ไหม อากาศเย็นๆใช่ไหมคะพี่รุ่ง เอา เอาเร็ว เอาเร็ว ขึ้นเอาขึ้นขึ้นพี่รุ่งโอ้ โอ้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  อ้าว พระเอ๋ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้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 
ห้าร้อยบาท พ่อสมพรแม่ทองศรีสารงาม
เหยียบขาพี่รุ่งลูกไปเหยียบหางพี่แน่นนั่นนั่น อย่าเล่นหางพี่
สองพันห้าร้อยบาท แม่ยอนยุงรำคุณธเนศสายวันนะครับสองพันบาท
เออ
พอพันแม่ศรีซับหน้า
โอ้โอ้โอ้
ผู้ช่วยวันแม่เดือนเยอะรำหนึ่งพันบาทพ่ออัครพลแม่รัตนาโยงรำ
พระเอ๋
ห้าร้อยบาท คุณส
เร็ว
กล้ายี่สิบบาท พ่อทองสุขแม่ทองศรีซับหน้านะครับสี่ร้อยบาท
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
คุณพัชรินใหญ่รำสี่ร้อยพร้อมครอบครัวนะครับสี่ร้อยบาท
โอ้ย
แม่คำทองคำบุญทองบ้านสำโรงหนึ่งพันบาท
โอ้ โอ้ยเจอขาหลังพี่รุ่งนั่นนั่นดูดู ดูเล่นกันไปเล่นกันมา ดูเหยียบขาพี่ขาไม่ไม่ พี่เขาก็เจ็บไปเหยียบอย่างนั้นน่ะเราตัวเบาที่ไหนล่ะ ดูดูดูทำเข้าดูดูโอ้เนาะ พี่เขาเจ็บวะลูกหนูไปเหยียบพี่อย่างนั้นน่ะ
คุณสมชายคุณสวรักษ์ทับหน้า
อ้าว
ห้าร้อยบาท
ก็โดนเลย
แม่ทองเลี้ยงสารงามบ้าน
แน่แน่อย่าทำพี่แรงนะครับ เล่นเบาๆลูก อืม อืม อืม
แม่อรุมายงรำห้าร้อยบาท แม่บัวลอยพรหมศิลาสามร้อยบาท พ่อยอดมีรำ พร้อมลูกหลานบ้านสำโรงนะครับหนึ่งพันบาท แม่หลวงสา
อืม
ห้าร้อยบาท
โอ้โห
เอาตู้ชั่วซับมา
เอ๊ะ
สองร้อยบาท
อ่า
แม่ทองใบยงรำบ้านสำโรงนะครับห้าร้อยบาท พ่อชินสารงามห้าร้อยบาท พ่อประสันแม่เพียงจงรำสามร้อยบาท แม่ใสจันทร์บ้านสำโรง
รักกันมากค่ะแม่แม่
คุณพระองค์คุณเสนียมโตรับ
พี่รุ่งค่ะดู ดู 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 ดู
บ้านคำม่วงนะครับสามร้อยบาท พ่อเงินเงินมีรักบ้านโตใหม่หนึ่งร้อยบาท พ่อสมัยแม่สุเพื่อน
ดู
หนึ่งร้อยบาท แม่สำรวย
เอออืม อืม
นะครับสอง พ่อพระโรจน์แม่สุรัตน์จันโสหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นรายนามของพี่น้องพี่น้องนะครับก็ไปลงเรือแล้วก็
อืม
ที่ได้ร่วมสู่นะครับ ประเทศ หลังคาโบสถ์นะครับผู้รับปากของพระยอมของเรานะครับอย่างไรก็อยากจะ